แต่เขาเคยบอกให้ยายเลิกแต่ยายบอกว่ายายไม่เลิกยายอยากทำตรงนี้
จริงๆแล้วให้ลูกเลี้ยงก็ได้แต่ยายไม่ยอมอยากจะต้องเป็นคนทำเองถ้ามีรายได้แล้วต้องสร้างด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่ถ้าเราไม่ทำเราจะยืนอยู่ไม่ได้
ตอนนี้มีรายได้ประมาณวันละกี่บาท
เกือบ 3,000
วันละ 3,000 ยายมีลูกกี่คน
ยายมีลูกคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียว
มีลูกหนึ่งคนเป็นลูกสาว
แล้วก็มีหลาน3 คนผู้ชายลูกหลานยายคือเขามีครอบครัวเขาเลยแยกออกไปอยู่ต่างหากหลานจะมาค้างบ้านเขาก็ไปไปมามาหายายเหมือนกัน ที่ยายทำทุกวันนี้เนาะเพราะยายคิดว่าแบ่งเบาภาระลูก
ครับ
คือเขาลูกเยอะรายจ่ายเขาก็เยอะเนาะครอบครัวเขา5 คนคือผัวเมียแล้วก็ลูก3เนาะคือเขาบอกให้ยายเลิกขายเพราะบางทีเขาเห็นยายขายไม่ได้อะไรแล้วยายเดินบ่นอะไรเนาะมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราเริ่มต้นใหม่ๆไง
อ๋อ จริงๆแล้วให้ลูกเลี้ยงก็ได้แต่ยายไม่ยอมอยากจะดูแลตัวเองเพราะว่าคิดว่าเขาดูแลคนตั้ง5คน
ใช่ ใช่ อืม ใช่
และเข้าสู่วงการขายของออนไลน์ประมาณ
ประมาณ2 ปีกว่าแล้วเนาะไม่เกิน80 บาท
ถูกสุดกี่บาท
ตัวละ5 บาท10 บาท
แต่รายได้เป็นพันฮะ
ใช่ ยายจะไลฟ์ประมาณทุ่มหนึ่งหรือ2 ทุ่มยายจะไลฟ์ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะถ้าเราไม่ทำเราจะยืนอยู่ไม่ได้
อยากจะต้องเป็นคนทำเองถ้ามีรายได้แล้วต้องสร้างด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่
ฮะ
ใหม่ๆไม่เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ไปโอนธนาคารโอ้โหใบเสร็จมาเต็มเลยโอ้ตายแล้วทำไมมันยุ่งยากจริงวะยายต้องไปส่งไปรษณีย์ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งตอนนั้นลำบากแต่ยายก็ขายลูกบอกให้ไปทำแอปยายก็ไปที่ธนาคารแล้วไปบอกเขาว่ายายจะทำแอปเนาะแอปหมายถึงว่าการโอนเงินเข้าโอนเงินออก
พอ ตอนนี้ไม่ต้องไปธนาคารเองแล้ว
ไม่ต้องไปธนาคารไม่ต้องไปไหนแล้ว
ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
กดอย่างเดียวมันก็จากหนักมันก็เป็นเบามาเนาะเวลาจะส่งของมาอะไรเลยอะพอเราแพ็คเสร็จแล้วเนี่ยเราบุ๊กไปเดี๋ยวเขามารับเราเลยสบายขึ้นมาอีกไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนแล้ว
สไตล์ของยายเป็นไง
<laughs> ยายแอ๋วก็ไปของยายแอ๋วเรื่อยๆอันนี้เป็นสีดำนะคะมันจะเป็นแบบนี้แล้วนี่คอมันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ detail เขาจะมาแบบนี้นะ
โอเค
เนี่ยแล้วข้างหลังมันเป็นอย่างนี้นั่นนี่แล้วมันจะมีลายแบบนี้เห็นไหม
ตอนนี้ยายแอ๋วมีรายได้ประมาณวันละกี่บาท
เกือบ 3,000
วันละ 3,000 ดูแลตัวเองได้เลย
ใช่ยายก็ดูแลตัวเองได้เลยยายก็ใช้จ่ายของยายอยู่ตรงนี้
แล้วอยู่ดีมีคนโอนเงินให้ไม่ดีเหรอ
ไม่ดียายไม่ได้อยากได้คิดว่าจะขายผ้าของตัวเองแบบนี้มีคนบริจาคมาประมาณ
อ๋อ
70,000 กว่าบาท
70,000 กว่าบาท
ยายไม่ต้องการเงินเนาะถ้าใครจะบริจาคเสื้อผ้ายายยินดีรับเนาะแล้วยายก็ได้เอาเสื้อผ้าตรงนี้ไปขายมันเหมือนกับเป็นการช่วยเหลือยายอีกทางหนึ่งใช่
ยายแอ๋ว 4G ไม่ต้องการบริจาคเป็นเงินแต่ว่าถ้าใครให้เสื้อผ้ามา
ใช่ ใช่
ยายรับได้เพราะว่ายายแอ๋ว
ยินดีรับ
4G ตอนนี้มีอาชีพขายเสื้อผ้าไม่ใช่อาชีพรับบริจาค
ใช่ ใช่
ในฐานะคนอายุ 60 เนี่ย เวลาที่ต้องเรียนรู้ใช้แอปโอนเงิน ให้คนมารับของ แล้วก็ Facebook Live ถามจริงมันยากไหม
ไม่ยากนะพอเป็นแล้วอะ
อ๋อ
ถ้าใครอยากลองทำลองทำดูเนาะถ้ามันเป็นแล้วคือมันไม่ยากยายว่าทุกอย่างเราเรียนรู้ได้นะคะเราเรียนรู้ได้จากคนที่เขาเป็นเราถามเขาแล้วเรามันทำเนาะมันจำมันท่องมันทำเดี๋ยวมันต้องได้และทุกอย่างยายก็เรียนรู้มาจนยายทำได้
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ